พี่น้อง สวัสดีค่ะ โอ้โห พี่น้อง มาเด้อค่ะ มันเกิดอะไรขึ้นถ้าเราจะนั่งเล่นกับหิมะอย่างนี้ เหมือนกับ นั่งอยู่กลางทุ่งหญ้า แต่ไม่มีหญ้าให้ชมพี่น้อง ขอบอกว่าสุดยอดเลย โอ้ย มานั่งคุยกันท่ามกลางหิมะสวยๆค่ะพี่น้อง ตุ้มหูชนิดราคาแพง <laughs> ตุ้มหูราคาแพงค่ะ โอ้โห นี่มันสุดยอดเลยพี่น้อง หิมะสวยงามมากค่ะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวก่อน หันกล้องมาให้พี่กรณ์นี่หน่อยสิ โอเค ตรงแล้ว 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 แม่นพี่น้อง นี่ หิมะ สวยงามได้ใจ อู้ เอ๊ะ มันเย็นพี่น้อง มันเย็นเฉียบมากเลยอะนะคะ แต่มันคงไว้ด้วยความสวยงาม มันสะอาดสะอ้านนะพี่น้อง ชิมดูซิอร่อยไหม มันก็น้ำนี่แหละพี่น้อง นะ มันเบาหรือนุ่ม เดี๋ยว ก่อนจะบีบให้มันเป็นน้ำออกมา เหมือนกับเราบีบมะนาว อีกก้อนบีบไม่ได้ มันเจ็บมือพี่น้อง อู้ นี่เลย โยเกิร์ตนะคะ อยากกินเย็นๆ เดี๋ยวเราเอาตั้งไว้ในหิมะนิดนึง แล้วก็ไปกินกันนะพี่น้องนะ เสียบมันลงในหิมะเลยค่ะ นี่ เสียบมันลงไปเลย นี่ จุ่มมิดเลยค่ะ พี่น้องไม่เห็น ไม่เห็นเลย มันลึกมากนะคะ หิมะลึกมาก ตรงนี้ยายกรปิดไปแล้วค่ะ เสียบซ้อนไว้ด้วย โอ้โห นะพี่น้อง มาคุยกันเล่นๆ พี่น้องเอ้ย สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน ทั้งใหม่ทั้งเก่าเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ทั้งใหม่ทั้งเก่า เดี๋ยวนี้นะคะ YouTube ของยายกรไม่ไปไหนมาไหนนะคะ เป็นเพราะว่ายายกรนะคะ เฮ็ดบ่ถูกต้องกับเขาเจ้านะพี่น้อง เหมือนกับว่าเขาบล็อกเราอะเนาะ ยายกรต้องไปหาบัตรนะคะ ที่มีรหัสสามตัวหลังนะพี่น้อง แล้วก็ไปป้อนให้กับเขาเนาะ เดือนหนึ่งนะเขาจะเก็บไปก็ต้องเสียภาษี อ่ะ พูดง่ายๆซะเนาะ ไม่ต้องพูดหรอกเนาะ เสียภาษีให้เขานะพี่น้อง ตอนนี้ยายกรไม่ได้เสียนะคะ มันก็เลยไม่ไปไหนมาไหน แต่ไม่เป็นไรนะคะ ยายกรก็จะทำของยายกรช้าๆ จะมีบัตรเมื่อไหร่เนาะ ยายกรก็สิป้อนเข้าให้เพิ่นนะคะพี่น้อง ตอนนี้ยายกรยังบ่มีบัตรนะคะ ยังบ่มีบัตรที่เขาเจ้าต้องการ ก็เลยบ่สามารถเฮ็ดหยังได้ ก็เลยปล่อยๆ ไป ตามระเหยลอยลมไปก่อนเนาะค่ะ โอ้ย พี่น้อง อุ้ย ขาดเลย อุ้ย หนายก่อนมืดยายก่อนจะเอามันมากล่องมาทางพี่หนามืดค่ะ มืดจัง โอเคจ้ะ ยายก่อนไปเฮ็ดงานค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวนี้ไปทำงานนะคะ ไปทำงานอาทิตย์หนึ่งก็ได้หยุดเสาร์อาทิตย์นะคะ เสาร์อาทิตย์ก็หยุด แต่บางครั้งนะคะ บางครั้งยายก่อนกะมีงานนะคะ วันเสาร์ก็มีงานนะคะ มื้อใดบ่มีงานก็ออกมาจั่งซี้ล่ะพี่น้อง มานั่งเล่น คุยกับพี่กับน้องไปเนาะค่ะ เพราะว่า ช่วงมีเวลายายก่อนกะมาเปิดนะคะ มาหาเฮ็ดคลิปเนาะค่ะ คันบ่มีเวลาก็แล้วไปพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดล่ะ ต้องทำงานเนาะ ถ้าไม่มีงานเราก็ไม่มีเงินน่ะพี่น้อง มาอยู่กับแฟนก็ไม่ใช่ว่า เขาจะให้เงินดงเงินเดือนอะไร พี่น้องก็บ่ค่อยมีดอกจ้ะ ก็มีแต่เขาเจ้าซื้อให้อยู่ให้กินแล้วก็แล้วเนาะจ้ะ เราต้องหา อยากได้เงินเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ เราก็ต้องหาของเราเองเนาะจ้ะเนาะ แดดมันอุ่นนะพี่น้อง แดดมันอุ่น แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันก็ยังติดลบอยู่ 8 องศานะพี่น้องนะ แต่มันไม่หนาวนะ มันไม่หนาว เราใส่เสื้อผ้ามาพอเพียงนะ มันจะบ่หนาวนะคะ อุ่นมากด้วยนะคะ แต่ว่าหิมะนี่ ถ้าเราไปจับมันนะคะ มันเย็นมาก เหมือนกับเราจับก้อนน้ำแข็งน่ะ ดูสิ เห็นไหมคะ มันจะปวดมือขึ้นมาทันทีเลยนะพี่น้องนะ มันปวดมือมาก ยายกรว่าจะปั้นตัวชะเนมันอยู่วันนี้ แต่คงไม่แล้วค่ะ โอ้โห หนาวมากเลย อ้าว มากินโยเกิร์ตคุยกัน เอ้า ไหนล่ะ ก่อนฝังมันลงไปในนี้เมื่อกี้นี่ นี่ขึ้นมาแล้ว อัดแข็งไปแล้วเรียบร้อย มาคุยกันยามว่างเนาะค่ะ ใครว่างๆ มาคุยกับยายกรนะคะ กี่นาทีแล้วคะน่ะ เดี๋ยวนะ ยายกรมองไม่เห็น 5 นาทีแล้วติ ยายกรสิคุยกับพี่น้องแป๊บๆ ก็ไปกันแล้วนะจ้า นั่งคุยกันท่ามกลางหิมะที่สวยงามค่ะพี่น้อง ท่ามกลางหิมะที่สวยงามนะคะ ไปเฮ็ดงานกะแล่นใส่เวลาพี่น้อง เขาเจ้าจ้างบ้านละ 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมง 4 ชั่วโมง แล้วแต่เขาเจ้าสิจ้างพี่น้องเอ้ย ไปหาล้างส้วมให้เขาเจ้าพี่น้อง หาล้างส้วมกวาดบ้านถูบ้านให้เขาเนาะค่ะ เฮ็ดจั่งใดล่ะ เกิดมา มันเขาให้มาส่ำนี่เนาะ ภาษาเขาบ่เก่ง คันภาษาเขาเก่ง เฮาก็สิเฮ็ดได้งานดีๆ ทำน่ะพี่น้อง แต่กรณีเราไม่เก่งภาษา เฮาก็เฮ็ดงานที่มันบ่ได้ใช้ภาษาตั๊วพี่น้อง เนาะค่ะเนาะ พี่น้อง เย็นเฉียบ อย่าบอกใครเชียว เดี๋ยว กินกับน้ำแข็งลองมึงดู เนี่ย ตักน้ำแข็งเย็นๆมากินใส่ ยายกรไม่น่าเกลียดมันนะ มันเพิ่งมาเมื่อคืนนี้พี่น้อง มันเพิ่งมาเมื่อคืนนี้ หิมะมาคืนเดียวเต็มพึบเลยพี่น้อง เนี่ย ใส่น้ำแข็งลงไป จะเกิดอะไร น้ำแข็ง น้ำแข็งธรรมชาติกินกับโยเกิร์ต ยายกรบ่ขี้เดียดมันดอกพี่น้อง นี่ ได้ใจ ได้ใจ กินหิมะใส่โยเกิร์ต โอ้ ได้ใจ ไปแล้วค่ะพี่น้อง คุยกันพอหอมปากหอมคอค่ะ คุยกันพอหอมปากหอมคอ เข้าไปกันแล้วเด้อค่ะ กับหิมะสวยๆ ยายกรชอบที่จะเก็บคลิปนี้ไว้ดูนะคะ เพราะว่ามันเป็นคลิปที่แบบไม่ใช่เราจะได้เห็นมันบ่อยๆนะคะ ปีละครั้งเขาจะมาให้เราชมนะคะ หิมะอย่างนี้ เขามาให้เราชมปีละครั้ง เสร็จแล้วถ้าปีไหนมันมาเยอะนะ คุณก็จะได้ชมความงามของมัน แต่ถ้าปีไหนมันมาน้อยก็แค่นิดหน่อย ไปแล้วค่ะ จากลาท่านผู้ชมไปแล้ว เราไปเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีนะจ๊ะ ทุกคนที่รัก บ๊ายบายค่ะ